หางัว
หาวัวหาวัว เดี๋ยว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 
มาเมื่อเช้านี้ เอฟ ซี
เฮ้ย
ค่อยเห็นทองคำ
เฮ้ย
ของใคร
ของใคร
จกดูบ้าง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอากล้องก็ไม่ได้อีกแล้ว
แต่ไม่ชาร์จแบตเลยบอก
ชัดแล้วแต่ว่ามันปิดเครื่องอยู่
ทีนี้ เอฟ ซี ค่อยมาเมื่อเช้าเอาชาร์จไหมนะภาพค่อย เพราะว่ามันมันมีทองคำ <laughs> มีทองคำ เอาเห็นไหมนะ
เออเออเห็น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 
มามาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยไปดู
รับมอบรับมอบ ค่อยว่าต้องเป็นของเจ้าแน่นอน
โอ้ ไม่รู้เลยนะว่ามันหายตอนไหนเนี่ย ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
แล้วแล้วค่อยเปิดเข้าไปดูแล้วก็เห็นทองคำ ใช่เหรอ
ทองทองทองโห
โอ้โห ดูพี่น้อง เฮ็ดหายได้จังไดนี่
โอ้ยสงสัยเมื่อคืนนี้นะย่า
อะไรนี่สายอะไรนี่
เอาวัว อันนี้ก็ทองเหมือนกัน
ทองเหรอ
สายใหม่นะ เอฟ ซี อันนี้นะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอ่าเป็นเครือเขาหลงนะย่า
โอ้
เห็นไหมที่เราเข้าป่าแล้วเราข้ามเครือเขาหลงแล้วเราจะหลงทิศหลงทางหาทางออกไม่ได้เออ
เหรอ อันนี้เหรอ ดูสองอันสามอัน เอฟ ซี ดูพี่
ก็มีบูชาได้นะเก้าสิบเก้านะคะ เอฟ ซี
บ่โอ
เออ เก้าสิบเก้าบูชาได้เด้ออันนี้อันนี้เป็น
้ แล้วก็ ฝ้ายสึกเห็นอันนี้เป็นพวกอันอันนี้อีหยังอันนี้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 
อืมไหน ก็ของดีทั้งนั้นแหละ
ของดีทั้งนั้นเลย
เออ
ไม่อันนี้ค่อยเคยเห็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรนะอิงอ้อยอ้อยเงินไหวจังยูนะพี่น้องคันบ่มีอิงอ้อยบ่บ่อ้อยไหวเงินบ่อยู่ได
เออ ค่อยก็ดูอ้าว
นี่แหละเขาบอกว่าสองอันนี้นะคืออิงอ้อยนะคะเอาไว้ในกระเป๋าอ้อยเงินไว้มันจังอยู่
อ๋อ โอ้
อันนี้ก็เครือเขาหลงนะคะเครือเขาหลงนี้ก็จะมีบูชานะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นของ
อืม
หลานสาว
อ๋อ โอ
อืม้
บ่
เออ
ก็กระเป๋าพายนี่ขายเบิ่งเห็ดทองคำ
ทองหนักเท่าไหร่เนี่ย ทอง
บาทหนึ่ง
ซื้อซื้อกับแม่คำใส
โอ
สาม้ร้อย
โอ้แล้วมันร้อน
แต่ไม่กล้าใส่เพราะว่าเดี๋ยวเอฟ
อ่า
ซี จะหาว่ารวยนะคะ
<laughs>
<laughs> มันคัน
มันคัน
เออเวลาเหงื่อออกแล้วมันคัน
โอ้ขอนะ
ก็เลยไม่ได้ใส่ก็เลยใส่ไว้ตรงนี้
เขานึกว่ามันจะไม่ร้อนมันร้อนเนาะ
โอ้ถ้าถ้าย่าชีไม่บอกนะ ดีนะที่ไม่ได้ก่อไฟอันนั้นเนาะ
อ่าเมื่อคืนนี่บอก
เออดีนะที่ไม่ได้ก่อไฟอันกองเยอะๆนะมันตกอยู่หันบ่ยา
อ่า นี่
ฮะ
ตกในนี่แหละ
โอ้ถ้าแม่นกองไฟใหญ่ลุก
ดูสิขี้เท้าน่ะ
มดเนาะ
ดูสิขี้เท้าติดนะ
นั่นแหละเห็นไหมอันกองไฟลุกๆแห้งๆใหญ่ๆนะมด
เออ เมิดแล้วเนี่ยตัว
เพราะว่าค่อยงมดังไฟเมื่อคืนนี้นะ
อ่านี่แหละตกนี่แหละในขี้เถ้านี่แหละ
โอ้ยขอบคุณย่าชีมากๆเลย
จ้าไปเราก็ภารกิจเรา
ไป
ไปต่อ
เพราะว่า มันมืดค่อยก็เลยไม่ได้เอาฟืนใส่ค่อยเดี๋ยวจะไปจับคองูมาใส่นะค่อยก็เลย
เออ
ไม่ได้ไปโจกเอาฟืนมาเซอ โอ้ยมันหายก็ไม่รู้ตัวเลยนะ
เจอแล้วนะคะทรัพย์สินของป้าดานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
มันหล่นได้ยังไงเนาะเออมันหักสมพอกระเป๋ามันหลุดนี่นี่อันนี้มันหัก
ไป เออมันรูดบ่
เออแต่ขอมันหักนี่เด่น
ไป เอาไปเกี่ยวหญ้ากันไป
ไป
มาค่ะมาเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะอุปกรณ์ก็คือ บะหมี่
แถวบ้านเฮาเนี่ยเฮ็ดพวกมาหลายๆแล้วน้องวิว
เขาบอกว่าเขาเขาเขาเคยถามเขาแล้วเขาว่า
น้องวิวนะเก็บเห็ดโปะนะโอ้ย
ไม่หลาย เป็นไร
อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะเกี่ยวเกี่ยวมานะคะ เอฟ ซี ก็คุยกันไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
วันนี้วันที่สิบสาม วันนี้สิบสาม
จะได้เตรียม
สิบสามวันสิบสามจันทร์
ได้เตรียมซักผ้าไว้ละยาอาชีเอ้ย
สี่อังคาร พฤหัส
ได้เตรียมซักผ้าไว้ละ
นั่นแหละค่อยว่าจะไปซัก ไว้รีดไว้แหละเนาะ
แต่ว่าเกิดเท่านี้ไม่ได้ไปหาซื้ออยู่
โอ้ก็ยืมเขา ก็ยืมยายยายเราว่าเอ้ยของค่อยก็ได้ค่อยไม่ได้หึ่งแต่ว่า
เออ
ถูเราหึ่ง
ต้องไปหาซื้อเกิบแล้ว
เออค่อยเราว่าอันค่อยยืมนี่เด้อ คู่ละร้อยบอกอันถูอัน
เออคู่ละร้อย
สักคู่ ซื้อไว้ก็ดีอยู่เราได้เราต้องไปงานนะทำต้องยืม
เออค่อยซื้ออันค่อยซื้อคู่ละร้อยแล้วมันเป็นอันข้างน้อยข้างใหญ่นะยา
บอก
เออ แต่ว่าเขาเอามาขายราคาถูกแต่ว่ามัน มันไม่มีคุณภาพคือมันข้างน้อยข้างใหญ่มันไม่เหมือนคือมันนะ คือเขาเอามาขายนะ
ค่อยก็ไม่ได้มาสีแล้วมันที่เลย ค่อยอันสาผม มาแล้วก็กลับบ้าน
อืม
บ้านในกระเป๋าแล้วก็เมื่อ
โอ้ย
ทำตอนเช้า
นั่งเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันจังมาปวดแอว
นั่งเกียร์บ่ได้ข่อยผัด นั่งกับปวกกับก้อยบ่ได้เจ็บแอวก้มเอา คนแบกมาแบก แบกเกี่ยว มา มาแบก มาแบกเอามาแล้วนี่เข่ง
ขาดใครบางคนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
ขาดใครบางคนหรือเปล่า
เขาไปลงคลิป ใครที่เขาแบกเก่งๆแล้วเหรอเขาไปลงคลิปอยู่
ไปแล้วหนึ่งเข่งใช่ไหม
ยังเลย
ยังไม่ได้
ค่อยดูเมื่อกี้เห็นไหมเห็นมันหมดเลยที่ว่าไปแล้วหนึ่งเข่ง
ยังกำลังจะมานี่แหละ ไปไปลงคลิป เขาทำคลิปแต่เช้า ค่อยขึ้นไลฟ์ป้าดาก็ขึ้นไลฟ์ก็เลยไม่ได้ลงคลิป
ไฮไลท์
อืม เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้า
แล้วเราจะไป
ไปไหน
หมู่บ้านสรศรีพี่ใหญ่บอกให้ไปแต่เช้าไปถ่ายคลิปหนูว่าไอ้นี่ไม่ได้เช้าหนูคิดถึงก็เปิดไปค่ะ
บอก
เอาเขาบอกเมื่อวานย่าไม่ได้ยินไง
ได้ยินอยู่แต่มัน เรียกยังบ่แล้วนี่แหละ อยากจะไปแต่เช้าเลยบอก มันเปียกยังบ่แล้วนี่แล้วผัด วันนี้กับปลาร้ามา
ปลามาเราก็แพ็คของเนาะจ้าเนาะ
ที่แรกค่อยว่าจะไปก่อนจะจะไม่เข้ามาในทุ่งหญ้า
อืมแพ็คของช้อยเดียว
ฮะ
ฮะ
ที่แรกหนูว่าจะไปหนูจะไม่จะไม่มาในทุ่งหญ้าจะไป
บอก
ว่าจะไปแต่เช้าเขาบอกว่าถ่ายแต่เช้ามันก็ดีแล้ว
อืม
โอ้ยังไม่เปิดเพลงถ้าเราไปสายก็เปิดเพลง
อืม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหล้วหายาหางแม่งู เอาไปก็มันมีอิ่มยามันก็มีได้เฮาเคาะมันเล่น
และเมื่อวานนั้นเนาะ
อย่างเงี้ย
มันไม่อิ่มแล้วมันหายก็เหนียวมันไง
ดึงก็มันไม่ได้
อืม ถ้าไม่มีหญ้าให้กินเนี่ยมันจะแบบขุนเขินอะไรแบบ อันนี้เลยป้าดาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่อันนี้
แล้วจะทำยังไงปล่อยให้มันอยู่ในคอกอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออปุ๋ยยังอยู่ในคอกอะแต่เราก็ต้องหาให้มันกิน เพราะว่ามันก็เป็นชีวิต เมื่อวานป้าดามาเอาคอกคนเดียว
ปล่อยมันเดินไปตามถนนเป็นคอนเทนต์เดินตามงัวไปเรื่อยๆฮะ
ฮะ
ปล่อยมันเดินแล้วก็เดินตามมันเหมือนลุงอ่ะ
เอา
ป้าดาก็ขี่จักรยานของป้าดาไป
ป้าดางู ออกมา นี่ไงนี่
อะไรเหรอ
ออกมาเออนี่นี่นี่
อะไรย่า
เอากล้องก่อน
อะไร
งูงู
นี่อย่าถ่ายเลยไม่ถ่ายเมื่อวานนี้อะไร
เออนั่นแหละ ออกมาออกมาไม่ต้องไปเกี่ยวตรงนั้นนะออกมาน่ะเห็นไหมน่ะอยู่ต้นหญ้าน่ะ
ตาดีว่ะย่า
เออ
เออย่าตาดีเนาะ
เนอะ
อืมออกมา
โอ้ใจหายหมด
เออเอาแค่นี้แหละเอาตรงนี้แหละแล้วก็เกี่ยวไปเออเกี่ยวตรงนี้ไปนี่
นี่ไงมี
ฝั่งนี้เอา ดีนะมันขึ้นต้นหญ้าให้เราเห็น
เนอะเออย่าตา
งูงูก็งูดำด้วยนะ อันตรายด้วยนะ งูสีดำ
ไงอ่ะ
ฮะโชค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 
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะ
โชคอะไรจ๊ะ
แล้วปล่อยสองแม่ลูกเดินไปแล้วก็ขี่รถจักรยานไฟฟ้าตามกันไปสัก
เหรอ
ชั่วโมงแล้วก็เอามันกลับ
เออ
เอ๊ะ ดีนะหนูว่า
อืม
เขาก็อยากได้บรรยากาศมั่ง
บรรยากาศแล้วเราก็เดินตามงัวไปบ่
ใช่แต่ตอนนี้หนูคันแล้ว
ไปเลี้ยงงัว
สวยจังเลยจากประดา ขอบคุณนะคะ
ไปเอาไปเข่งหนึ่งก่อนป้าที่บ้าน
ใครจะช่วยหนูไปหนูไปไม่ไหวก็นอนปวดแขน
ปวดแขนบ่
เมื่อวานยกยกน้ำเท่าไหร่กี่รอบมีใครช่วยหนูยก
โอ้ย
ฮะ
ก็คนแข็งแรงเนาะ
แล้วตอนเย็นเอาปุ๋ยเลยลงอีกลำอีกโอ้ยเมื่อเช้านอน
ไป
ชาแขนไปหมด
เขาบอกว่านี่ไงค่อยแข็งแรงค่อยไม่เป็นไรเลย
เออ เออ ก็ทำแบบยกสองคนมันก็คุเรคุเรถ้าถ้าเกิดถังน้ำมันร่วงมันก็จะแตกไง แล้วก็ตอน
ค่อยเยอะมาก
ตอนเข้าไปในบ้านป้าเหมือนกันหนูก็อยู่ข้างบนอีก
อะไรนะค่อยยก
ใช่ เมื่อวานนี้อยู่ยกของหนักๆหนูก็เลยล้าไม่อยากจะแบกไม่อยากจะทำอะไร
ยกเนี่ยมันยกได้แต่ยกแล้วมันจะมาปวดทีหลังก็เลยยกสองคน
นี่แหละ
เพราะเราก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะเราก็แก่แล้ว
เออ อายุเราก็เยอะแล้วกระดูกเราก็เริ่ม
อย่าหาดองดอง
ผุแล้ว
กระดูกไม่ได้ผุหรอกกระดูกคดแล้ว
กินที่ลาวเมื่อวานเนี่ย
จริงนะเมื่อวานเนี่ย แต่แล้ว ถ้าเราไม่ทำแล้วก็สงสารจ่านะจ่าก็ยกคนเดียว
โอ้ยจ่าเขาแข็งแรงขนาดนั้นก็เป็น
จ่าก็บอกว่าโอ้ยใช้ค่อยยกน้ำของเราอาทิตย์หน้าค่อยไม่มาแล้ว กินก็ไม่ได้กินด้วย
กินเดี๋ยวมาก็กินด้วยกันอยู่อ่าก็กินอยู่นะเรา
โอ้ยมาก็กินอยู่เด้ เนาะมาเสาร์อาทิตย์ก็กิน
ไอ้นี่หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
กินด้วยกันนั่นแหละ
พูดอะไรก็
มาสามวันก็กินด้วยกันนี่แหละ
ผู้ชายแข็งแรงกว่าเราเยอะ ผู้หญิงน่ะ
เราแก่แล้วยิ่งโอ้ยร่างกายเรายิ่งอันนี้แล้ว
สมัยแต่ก่อนนะย่าที่เราแบกเข่งมันสามสิบ ห้าสิบกิโลคุณ ไม่เคยย่าน
ยกเครื่องนอนให้ผู้ชายแล้วก็ยกไปยกมาแล้วก็แบกแล้วบาดนี้
อืมไม่เคยย่านนะแต่ก่อน
ช่วยเขาน่ะบัดเท่ามาแล้วทุกข้าง
แต่ทีนี้น่ะนอน ค่อยก็นอนปวดหลังปวดเอวทุกคืนแต่ค่อยก็ไม่เคยบ่นนะ
นะโอ้ยกระมือนี่กระมึนเลยคอยมึน
มึนมือ
ค่อยหกสิบเป๊ะเลยนะหกสิบ
เอารถ เอารถ รวมตัวนั้นนะ
เกี่ยวอีกเลยแล้วก็ ห่อไปอีกหอบนึงก็พอ
ถ้าตัวนี้ไม่ได้
ไม่ต้องไปทำตรงนั้น
อืม
ไปล็อกนั้น
อืม อืม
เสือตื่นแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวไม่มาแกนั่งไล่อยู่
บ่ เสือมาช่วยสวหน่อย โอ้นี่เด นี่เดป้าดาป้าดานี่มองนี่ มอง งาม โอ้มดส้มขบก้นแล้ววันนี้ มดส้มขบก้นแล้ว
เตรียมไปก่อนนะคะ มันไปก่อน พูดถึงว่าหญ้ารกก็ดีนะคะมันก็ชุ่มชื้นเป็นปุ๋ย แต่มันก็ อันตรายเวลามา ปลูกยาง
ให้ย่ายกไปรอบนึงกลับมาอีกรอบ
ฮะ
อ่ะช่วยกันยกไป
เอาไปก่อนบ่
หือ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกี่ยวตัวนี้ก่อน
ตัดให้ มันจะได้ เกี่ยวให้มันรอบหน้า
บ่ไป
เขาเลี้ยงวัวกันเขาเขาปลูกหญ้ากันแบบ บ้านไอ้ปุ๊เขาปลูกหญ้ากันแบบเป็นทุ่งเลยนะย่าแล้วก็เขาก็
ยุ่งเลยบ่
แล้วก็เขาให้สปริงเกอร์น้ำหญ้าอันนี้แหละมันไม่ใช่โต
มันไม่โตบ่ย่านี่บ่
อืม อืมอย่างนี้เขาก็ตัดให้วัวกินละ ถามเสือดิ
ก็ย่าง
ไม่ค่อยก็ปุ๊ทำไมไม่มารีวิวมาถ่ายเนี่ยบอก แล้วก็ฟาร์มฟาร์มของเอ่ออะไรน้องชายของยายนี่อ่ะ มีเป็นร้อยร้อยตัวไอ้พวกยังไม่กิน
ป้า
จริง
เลยเหรอ
คอกแบบว่าคอกของเขานั่นนี่เท่าสวนยางของตะโกกนะ
โอ
คอ้กเขาอะ
เหรอ
ในคอกเขาเนี่ยมีทั้งหญ้าแล้วก็เขาล้อมคอกไว้นะ มีทั้งหญ้ามีทั้งน้ำมีทั้งเพลิงให้มันอยู่แล้วให้ให้มันออกเลย
อ๋ออยู่นั่นเลย
เอออยู่ในนั้นเลย
แล้วก็ฝูงก็อยู่นั่นเลย
อยู่นั่นหมดเลยถ้าถ้าถ้า
อืม
ถ้าของเขาอะในคอกกับหญ้าหมดเขาก็ไปเกี่ยวข้างนอกเอามาไว้แต่เขาไม่ได้ปล่อยออกเลยนะ
อ๋อ
เขาต้องมีที่แบบนั้นปุ๊บยังไม่มาคุยไหม
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยของเขาล้อมนะย่าล้อม